การเลือกหนังสืออ่าน ผู้มีนิสัยรักการอ่านและอ่านหนังสืออยู่เสมอ จะเป็นผู้มีความรู้มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดหลักการเลือกหนังสือ ควรพิจารณาหนังสือที่มีลักษณะดังนี้ 1. ส่งเสริมความรู้และเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ให้มีความเจริญในด้านต่างๆ 2. ส่งเสริมสติปัญญาให้พัฒนาตนเอง ให้รู้จักคิด สังเกต มีเหตุผล สามารถนำความรู้จากการอ่านมาใช้ประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆได้ 3. ส่งเสริมความเข้าใจทางภาษาให้ถูกต้อง เหมาะสมตามวัยและสติปัญญา 4. ส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ช่วยให้เกิดความสนใจที่จะอ่านและเรียนรู้ บายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย